นี่นี่นี่ อร่อย ข้าวแกงโบราณ ว่างมีโอกาสมานะว่างมีโอกาสมา ลงพิกัดไว้ให้ นะครับ อร่อย
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. Ah.
สวัสดีครับ น้าโนโอเค นะจ๊ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง คุยกับน้าโนนะครับไม่คุยไม่ได้แล้วนะครับภายใต้หัวข้อนี้นะครับก็วันนี้จะมีอะไรมาคุยกันนะครับอ่าวันนี้มีภารกิจนะครับ เดี๋ยวจะไปให้กำลังใจแม่ยายซะหน่อยนะครับแม่ยายไม่ค่อยสบาย นะ คือตัวผมเนี่ยอยู่ราชบุรีนะครับแล้วก็แม่ยายอยู่กรุงเทพนะครับ อ่าถามว่าโทรให้กำลังใจกันไม่ได้เหรอ คอให้กำลังใจกันไม่ได้เหรอ คือมันก็ได้นะ แต่ว่าเอา มันมันไม่เหมือนกับว่า ไปเห็นกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอมันกำลังใจมันจะแน่นกว่ามาใจเขาใจเราเวลาเราป่วยเราก็อยากเห็นลูกเห็นหลานเรามา เออ คุยง่ายก็ได้พูดคุยกันแหละเออมันมันมันไม่เหมือนภาพแหละต่อให้มันเทคโนโลยีมันไปถึงไหนเนี่ย มันก็ไม่เหมือนไม่เหมือนจริงนึกภาพออกไหมผมคิดว่าเพื่อนๆพี่น้องๆนึกภาพออก นะครับว่า มันไม่เหมือนกันที่สัมผัสกันได้ด้วยแหละเอออ่ะแต่ขั้นแรกก่อนเลยนี่ออกเดินทางจากบ้านแล้วที่ผมจะเข้ากรุงเทพละ ได้ อ่า คราวนี้จะมาคุยกันตรงที่ว่า คนที่ขับรถเนี่ยอย่างผมเนี่ยใช้รถมาตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบนะ เออเพราะฉะนั้นเวลาเราออกมาข้างนอกบ้านเนี่ยเราออกมานอกบ้านปุ๊บจะเดินทางไกลเนี่ย นะ ก็จะต้องมีร้านข้าวประจำอยู่นะครับก็ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งคือคนน่ะมันจะมันจะมีร้านประจำไม่เหมือนกัน นะอย่างผมเนี่ยก็ จะหาร้านประจำไว้ที่กินแล้วอร่อยนะครับก็เป็นร้านข้าวแกงนะอันนี้ออกมาจากราชบุรีปุ๊บเดี๋ยวต้องแวะกินก่อน นะกินแล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อนะเพราะว่า มันเป็นอย่างนี้นะครับ คนที่เดินทางนะ คนที่แบบเดินทางนี่ถึงแล้วนะ นี่ข้าวแกงยายระเบียบ นะครับ เจ๊ระเบียบ ผมเรียกว่ายายระเบียบ ก็ค่อนข้างอร่อยนะ เพื่อนๆเนี่ยที่มีผ่านมาทางราชบุรีขาล่องกลับไปทางนครปฐมนะ นะก็แวะมาได้นะข้าวแกงเขา ถือว่าอร่อยนะ อืม ถือว่าค่อนข้างอร่อยเชียว นะเพราะผมก็กินมาหลายที่นะอืม ที่นี่เขาถือว่า ก็อร่อยแหละนะครับ อ่าดูตู้เขาก่อนก็ได้ดูตู้เขาก่อน นะตอนเนี้ยมันเวลา หกโมงหกโมงจะเจ็ดโมงนะครับ ก็ขายแล้วแหละเขาขายตั้งแต่ตีห้าแล้วล่ะ นะครับ ขายตั้งแต่ตีห้าประมาณตีห้าหกโมงเนี่ยแหละนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีรถมากินมากขึ้น แวะมากขึ้นนะครับ คือ เราต้องคุยอย่างนี้ก่อน คนที่วิ่งรถไกลๆเนี่ย จะมีร้านประจำ วุฒผ่านตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวกูต้องกิน ผ่านตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวกูต้องกินนี่นี่ เที่ยงกูต้องแวะตรงนี้บางที เลยเที่ยงบ้าง เลยเวลาที่กินบ้างแต่ นะ ทั้งหลายทั้งมวลแม่งก็จะไปร้านที่มันกินอยู่ประจำอะถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวนะร้านข้าวก็เป็นร้านข้าวมันจะจำไว้ร้านข้าวขาหมูตรงนี้แม่งอร่อยอะไรเงี้ยมันจะจำไว้นะ ก็อันอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าเป็นเหมือนกันนะเดี๋ยวเอางี้ก่อนเดี๋ยวผมพาเข้าไป ไปดูร้านเลยดีกว่าว่ากับข้าวเขาน่ากินไหมอันไม่เชื่อนี่มาแล้วรถตู้เนี่ยผมจอดปุ๊บรถตู้ข้างหลังมาแล้วนะ เออ ก็เดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามากินเรื่อยๆประมาณเจ็ดแปดโมงเนี่ย ไม่ต้องเจ็ดแปดโมงนะเจ็ดโมงกว่าๆแปดโมงเพียบนะไปเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เขามีอะไรกินมั่งเออน้าโนพากินด้วยวันนี้ว่าไป อ่านี่เห็นไหม เชื่อผมยัง คนเต็มแล้วนะครับ นี่ลงรถมาแล้วเนี่ยเออคนเต็มแล้วนะครับข้าวแกงเจ๊ระเบียบ ก็แวะมากินกันได้นะครับ อ่าอยู่ริมถนนเลยนะครับ สายเส้นเพชรเกษมนะล่องไปทางนครปฐมนะเออห่างจากตัวเมืองราชบุรี ผมว่าน่าจะไม่เกิน อ่าสี่ห้ากิโลแหละนะครับมันเป็นร้านประจำของแต่ละคนนะอันนี้ไม่ได้บังคับกันนะถ้าเผื่อมีโอกาสแวะมาก็ลองมากินเดี๋ยวผมพาจะไปชม ร้านคร่าวๆก่อนว่าเขามีอาหารอาหารเขาสะอาดนะ เออผมมากินนานแล้วผมกินร้านนี้เป็นสิบปีแล้วเออไม่ได้อวยเขานะแต่เดี๋ยวไปดู ผมพาไปดู เออวุ่นวายแล้วนะไปไปดูกัน นะครับ นี่นะมีข้าวแกงอ่ะสูตรโบราณนะ อืม ข้าวต้มเลือดหมูมีนะ ก๋วยเตี๋ยวหมูมีนะ อืม เดี๋ยวขอสั่งข้าวนะครับ เอาไก่พริกไทยดำ แล้วก็ผัดผักนะครับ อ่านี่เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะ กับข้าวเขานี่ยังมาไม่หมดนะ จริงๆมีเป็นแบบต้องมียี่สิบอย่างขึ้นนะ ทำกับข้าวสะอาดนะครับร้านนี้อร่อยด้วยนะ อ่ามีข้าวแกงแล้วยังไม่พอเดี๋ยวไปดูผมพาไปดูนะเดี๋ยวไหลพาไปดู นี่มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวตำลึงนะหากินยากนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใส่ตำลึงกันนะแต่ที่นี่ยังใส่ตำลึงอยู่ก็ยังหาตำลึงกันได้นะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะ อ่ะได้แล้วของผมนะกินไม่ยากนะครับเน้นไก่เป็นหลักผักเป็นรอง <laughs> เออกินกันไปแล้วบอกก่อนนะทีเด็ดร้านนี้นะ น้ำปลาเขาอร่อยมาก นะ น้ำปลาเขานี่รสชาติดีมากนะครับ ก็คือว่าผมต้องบอกก่อนว่าร้านข้าวแกงนะ อ่าถ้าร้านไหนเนี่ย ทำ ทำน้ำปลาไม่อร่อยเนี่ยผมถือว่าเป็นรองแล้ว ผมถือว่าเป็นรองแล้วแต่ถ้าทำน้ำปลาอร่อยด้วยเนี่ยบางคนเนี่ย <laughs> มากินเนี่ยกินข้าวแกงด้วยนะแล้วน้ำปลาคลุกข้าวด้วย เออเป็นอย่างนั้นเลยนะผมถึงบอกว่าถ้าคนสายข้าวแกงจะรู้เลยว่า ร้านไหนไปกินต้องน้ำปลาเขาอร่อยด้วยนะ บางร้านก็จะมี ใส่หอมมั่งบางร้านก็จะมีใส่แบบ หัวหอมนะไม่ได้ต้นหอมนะใส่หัวหอมแดงเงี้ยมันก็จะเพิ่มรสชาติขึ้นมาได้ ใช่ไหมอ่าร้านนี้เขา เดี๋ยวนะ ไม่มีหัวหอมนะแต่เป็นพริกพริกเขาหอมนะผมไม่รู้ว่าพริกอะไรแต่ว่าน้ำปลาเขาดี รสชาติดี นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยว ขออนุญาต ทานก่อนทานต้องเรียกจริงๆที่บ้านเรียก เรียกกินนะนะไม่กินก็แดก <laughs> เอ่ออยู่ข้างนอกเรียกทานอืมก็คืออย่างเงี้ยแหละนะครับคน วิ่งรถหรือว่า โอ้เห็นแล้วน้ำลายไหล อ่าคนวิ่งรถเนี่ยก็จะ หาร้านประจำไว้อย่างผม ผมเมื่อก่อนเดินทางบ่อยนะครับก็จะไปทั่วเพราะฉะนั้นจะมีร้านประจำอยู่ช่วงหนึ่ง อ่ะพอดีก็เปิดเพลงแล้วเดี๋ยวผมไม่นี่ก่อนแล้วกันนะผมไม่นั่นก่อนเดี๋ยวมัน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ นี่นี่นี่ อร่อย ข้าวแกงโบราณ ว่างมีโอกาสมานะว่างมีโอกาสมา ลงพิกัดไว้ให้ นะครับ อร่อย นี่นะครับ คนเริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวยิ่งสายคนยิ่งมาเยอะมาทั้งวันนะครับ ดีรถบัสมาจอดด้วย กินข้าวอิ่มแล้วนะ มีของหวานให้ด้วยนะ น้ำฟรีนะ ผมบอกก่อนนะ น้ำก็ให้กินฟรีนะ ตักเอง นี่นะครับ ทีเด็ดไม่มาไม่ซื้อไม่ได้นะครับ เจ้าของร้านทำเองนะครับ เป็นกายศาสตร์สูตรโบราณนะ ใช้น้ำมะพร้าวทำนะครับ มะพร้าวอ่อนเนาะ อร่อยอะนะครับ เจ้าของร้านคั่วเองนะ อันนี้นะ เป็นสูตรเฉพาะร้านนะครับ ก็เป็นพูดง่ายๆดีกว่า คนที่กินข้าวนะครับ คนที่กินข้าวแล้วอิ่มแล้ว ติดหวานก็จะมาตัวนี้ได้นะครับ ผมว่าหวานน้อยนะ ผมเคยกินแล้วนะครับ ผมซื้อไปกินตอนนั้นนะครับ อร่อยนะครับ เมื่อกี้นี้เจ้าของร้านก็ให้มาเลยกล่องหนึ่งนะครับ ไม่แพงนะ สามกล่องร้อย เออ นี่แล้วสั่งได้ด้วยนะ เดี๋ยวดูนี่ ชื่อร้านเขานะ ใครอยากกินก็โทรมา เนี่ย เนี่ย ชื่อร้านเขาเบอร์โทรเขา โทรส่งได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลองโทรคุยกับเจ้าของร้านดูนะ เนี่ย แล้วก็มีขนมนี่นะ เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับ ร้านข้าวที่บอกว่าแวะกินกันบ่อยๆนะครับ
อันนี้เจ็ดสิบเจ็ดก่อน
เนี่ยผมดูอย่างนี้ ผมก็ไม่กล้าถ่ายคนเยอะ คนก็เริ่มเต็มร้านแล้วนะ นี่นะ เป็นร้านที่น่านั่งนะ อืม ร้านกันเองกี้เจ้าของก็มานั่งคุยนะ ผมก็ได้ถ่ายนะ แล้วมีของเก่าให้ดูด้วยนะ โต๊ะนี่คุณมากินในโต๊ะไม้เนี่ย ราคาเป็นหมื่นนะ <laughs> โต๊ะนี้ไม่ถูกนะ นั่นแหละ แล้วมีของเก่าขายด้วยนะ เออ ก็ประมาณนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้ดีกว่านะ
ค่ะคุณค่ะ
เดี๋ยวผมถ่ายข้าวแกงให้ดูอีกทีนะครับ ข้าวนี้ร้อนๆจากเตานะครับ ฟันกุนเลยนะ ผัดเผ็ดนี่มีทุกอย่างนะครับ ใครไม่กินเผ็ด กินจืดก็มีนะครับ ผัดจืดก็หลายอย่างนะครับ นี่ไชโป๊นี่เด็กๆชอบกินเลย นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้เด็กๆนี่โดนจับกินบ่อยนะครับ ผัดฟักทอง อร่อยนะครับ เป็นสะอาดด้วยนะครับ เนี่ยเยอะ เดี๋ยวก็จะมีกับข้าวออกมาอีกหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวไหลมาทางนี้หน่อย นี่ ไข่พะโล้เนี่ย ถ้าเผื่อพูดถึงนะ ผมจะดูเลยร้านไหนที่ทำไข่พะโล้เนี่ย ถ้าทำแล้วไข่ไม่รัดแบบนี้ไม่ดำแบบนี้ ผมว่าไม่ไม่ค่อย work อันเนี้ยเขาทำจนรัดดำเลยนะ ขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาต เนี่ย มันจะดำเข้าไปในเนื้อเลยนะ บางร้านเขาเหมือนเขาแกะเข้ามาใหม่ แล้วก็เอามาต้มใหม่ๆไข่ยังขาวอยู่เลยผมว่ายังไม่ work อันนี้ผัดปลาดุกนะถือว่าเด็ดร้านนี้ก็ถือว่าเด็ด อันนี้น่าจะเป็นพะแนง นะ นี่มาแล้วพูดถึงมาแล้วนะโอ้โหดูดิ อันนี้น่าจะเป็นแกงป่านะ เออ โอ้โหกลิ่น กลิ่นหอมมากเลย นะ มา พูดไปพูดมาเดี๋ยวสงสัยจะโดนอีก จานแล้วมั้งเนี่ยผมกินไปจานแล้วแต่ต้องขับรถไกลนะครับก็เลยเดี๋ยวกินแล้วง่วงนะอ่ะเดี๋ยวคร่าวๆประมาณนี้ก่อน อ่านะครับโอ้โหถ้าไม่เดินออกมาเนี่ยสงสัยจะโดนอีกหนึ่งจานนะครับกินไปจานก่อนนะครับก็ฝากไว้อีกร้านหนึ่งนะใครผ่านไปผ่านมาทางราชบุรีนะครับ ข้าวร้านข้าวแกงนะครับเจ๊ระเบียบนะครับก็ถ้า ไม่อย่างนั้นลองพิมพ์มาเขาจะมีเบอร์โทรด้วยนะ อ่านี่เดี๋ยว search เบอร์โทรให้ดู นี่เบอร์โทรนะครับก็ลองโทรมาถามว่าอยู่แถวไหนยังไงนะครับแต่จริงๆอ่ะอยู่ใกล้ๆตัวเมือง นะครับอยู่ใกล้ตัวเมืองห่างตัวเมืองประมาณไม่เกินห้าโลสิบโลหรอกประมาณนี้นะครับผมอยู่ระหว่างทางที่จะวิ่งเข้ากรุงเทพขาไปทางนครปฐมนะ อยู่ซ้ายมือนะครับก็มองง่ายๆมองไงเดีย อ่า มองป้ายไปซ้ายมือนะครับเดี๋ยวก่อน เออผมกำลังจะหา ที่มันแบบไอ้นี่ให้แล้วกัน นะหรือไม่ก็ลองกดไอ้นี่มาเลยปักหมุดมาเลยนะครับ ร้านข้าวแกงเจ๊ระเบียบนะครับก็ คลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะแนะนำร้านนะครับ อาจต้องคุยอย่างนี้ก่อนนะร้านบางร้านอาจจะถูกใจผมนะครับแต่ไม่ถูกใจคุณมันก็เป็นไปได้นะครับมันก็เป็นไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นชอบใครชอบมันนะครับแล้วก็มีโอกาสก็ลองแวะมากินมาทานกันดูว่า อ่าพอได้ก็มาเป็นลูกค้ากันนะครับแต่ผมคิดว่าอะไรที่นำเสนอไปนะครับ นะครับก็ เสนอสิ่งดีๆแล้วกันผมนำเสนอสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในช่องแล้วกันนะครับเผื่อมีใครผ่านมาทางราชบุรีก็หาข้าวแกงกินก็ อ่า เป็นถือว่าเป็นร้านข้าวแกงที่อร่อยๆร้านหนึ่งแล้วกันแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวใบตำลึงด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปเนี้ยนะเอาไว้เท่านี้ดีกว่านะอ่า ฝากกด sub กด subscribe อ่า subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับคิดอะไรไม่ออกกดหัวใจไว้ก่อนนะคิดอะไรไม่ออกก็กดหัวใจไว้ก่อนนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกันเอาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับตอนนี้ก็คนก็เหมือนเดิมนะครับ ตามเราเราช่องแบบนี้นะครับก็คุยกันแบบนี้คุยกันตรงๆผมไม่มานั่งอวยเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะเออร้านนี้แต่ว่าก็อย่างที่บอกก็มีอะไรก็แนะนำกันนะครับผมอยู่ราชบุรีนะก็อย่างที่บอกกันมีร้านดังอีกหลายร้านนะครับเดี๋ยว ไปกินร้านไหนผมก็จะถ่ายให้ดูแล้วกันผมถ่ายแบบนี้ไม่ค่อยเก่งแต่ว่าก็จะพยายามถ่ายมาแนะนำให้แล้วกัน นะ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า